คุณผู้ชมค่ะแฟนคลับนะคะบอกว่าลุคเนี้ยแหละคือลุคที่ใช่ของ Miss Universe คนล่าสุดของเรา ลุคนี้คือสวยเลยรอดเลยแบมบี้จะขยี้ให้ฟังค่ะ หลังจากที่เชนิสนะคะ Miss Universe 2023 คนล่าสุดของเราเนี่ย ก็ได้ปล่อยรูปปล่อยอะไรออกมาแฟนคลับก็ยังบอกว่ายังไม่รอดยังไม่ใช่ สวยกี่โมง สวยเมื่อไหร่ สวยตอนไหน วันนี้ล่าสุดได้ปล่อยลุคแบบโมเดลลุคแบบลาตินจ๋า เขาบอกเลยว่าลุคเนี้ยรอดเก็บไว้เลย ฉันเห็นเธอแล้วว่า สวยมากเลยลุคนี้ชอบมากฟาดมาก ก็คือเนาะMiss Universe นะคะ ก็ได้ไปถ่ายแบบให้กับลาตินเนี่ยแหละ แล้วก็เหมือนฉันอ่านมาเนาะก็แบบทางกองนิการากัว แล้วก็มาวางลุควางคอนเซปต์วางหน้าตาวางอะไรให้เลยออกมาสวยจึ้งที่เราเห็นได้ ส่วนตัวมองว่าเออลุคนี้สวยจริง คือแฟนคลับอะค่ะก็อย่างเข้าใจไหมว่าแฟนคลับอะกว่าต้องใช้เวลากว่าจะยอมรับ Miss Universe คือประเทศไทยอะเนาะเวลาเราตกรอบหรืออะไรใด ๆ ก็ตาม ก็จะนอยไปแบบนอยสักนอยนานเลยแหละ จนวันหนึ่งเขาสวยขึ้นมาแล้ว แฟนคลับถึงจะแบบ accept หรือยอมรับว่าเออลุคนี้ละสวยโอเค นั้นจำลุคนี้ไว้นะ เธอเอาไปใช้ได้เลยนะ แฟนคลับไทยก็จะเป็นประมาณนี้ว่า ฉันยังไม่ยอมรับตั้งแต่วันแรกๆว่าที่เธอมงว่าฉันประเทศฉันตกรอบฉันนอยนะคะ แต่ว่าลุคนี้ทุกคนบอกว่าสวยผ่านรอด ดังนั้นถ้ากอง Miss Universe หรือJKN ใดๆมาลุคนี้แหละค่ะคือลุคที่ใช่เอาไปออกงานได้เลย ให้ปังๆไปเลยค่ะ หาลุคไปเรื่อยๆ หาลุคที่ใช่วันหนึ่งสวยแฟนคลับ love ก็จะปังขึ้นมาอีกทีนึงนะคะ ใครมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยว่าลุคนี้ใช่หรือเปล่าสวยหรือเปล่าหรือว่าเป็นลุคแรกเลยที่เห็น Miss Universe สวย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจรัวๆด้วยนะคะ